อ่าวันนี้ เราจะมา ดู แอร์ ระบบแอร์มันไม่เย็น หรือว่ามีการรั่ว การตรวจการการตรวจสอบรอยรั่วเนี่ยมันจะตรวจตรวจได้ ถ้าเอาตามหลักการของครู จะใช้หลักการตรวจอยู่ประมาณสองสองอย่าง หนึ่ง หนึ่ง ใช้หลักการแวกดูด ดูที่ หน้าปัด manifold gauge ถ้าไหลนั่นคือรั่วแต่จะรั่วจุดไหน เราต้องใช้ ทุกอย่างไปดูอีก หลักการที่สอง คือ ใช้หลักการอัด เมื่ออัด อัดเนี่ยมันจะเห็นเห็นมากกว่า เราทำสุญญากาศและแวก เพราะอย่างเห็นไหมเห็นไหมเมื่ออัดเมื่อกี้เนี่ยอยู่ที่ครูอัดเข้าไป แรงดันเข้าไปแต่พอประมาณนะไม่ไม่ใช่อัดมากเห็นไหมเข็มมันเริ่มตีกลับ เมื่อเข็มมันไหลแบบนี้แสดงว่ามันมีการรั่วในระบบ แอร์มันถึงรั่วหนึ่งอาจจะรั่วที่ O-ring O-ring สองรั่วที่ท่อ สามรั่วที่ตัว คอยเย็นเอ่อคอยร้อนหรือคอยเย็นข้างในไม่นั้นถ้า O-ring มันสามารถเปลี่ยนได้ง่าย คอยร้อน มันก็จะเห็นเด่นชัดแต่คอยเย็นไม่สามารถที่เห็นเด่นชัดเพราะมันอยู่ในตู้ เราต้องรื้อตู้คอนโซลออก ไม่นั้นตอนนี้ ถามว่าครูจะพาไปดูว่าฟังเสียงมันออกไหมว่า ใช้หู สัมผัสที่ช่องแอร์เอาหลักการง่ายๆคือ มันจะมีเสียง เขาขอเสียงด้วยมันจะมีเสียงถ้าไปดูแล้วมันมีเสียงแสดงว่ามันจะดังปี๊ด ถ้ามันมี แสดงว่ามันรั่วในตู้ถ้ามันไม่มีแสดงว่ามันรั่วข้างนอกเราก็ใช้ฟองน้ำหรืออะไรต่างที่เป็นฟองใช้แล้วก็มันจะมี แรงดัน ออกมาเออถ้ามันออกมาจากนั้นแสดงว่ามันรั่วข้างนอกแต่ถ้า ปี้เป็นเสียงข้างในแสดงว่ารั่วที่ตู้เราก็ต้องทำการ รื้อตู้คอนโซล ไม่นั้นการรื้อตู้คอนโซลของรีโวอ่ามาเบิ่งกล่องมาบีบัต ออกมาแล้ว การรื้อตู้คอนโซลของรีโว รีโวต้องรื้อออกหมด เพราะชุดคอยเย็นมันอยู่ข้างในเปิดประตูเลย เออชุดคอยเย็นมันอยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วรู้แล้วว่ามันรั่วตรงไหนมันมีเสียงดังจากตรงนี้ รู้แล้วว่ามันรั่ว ไม่นั้นเราต้องทำการ หลักการแน่นอนแหละคือต้องเปลี่ยนชุดคอยเย็น ชุดคอยเย็นที่เตรียมมาตอนนี้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วชุดคอยเย็นอยู่ในกล่อง นะคือต้องเปลี่ยนตัวนี้ออก แล้วก็ไล่ระบบ ใหม่ แล้วก็ทำการแวคคัมแล้วก็เติมน้ำยาแอร์เข้าไป ไม่นั้นก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเราต้องทำการ vacuum และดู ดูตรงนี้อ่าไม่มากข้อผิด อันดับข้อผิด อ่า เราต้องดูว่า ความนิ่งของเข็ม มันนิ่งไหม ถ้ามันนิ่งก็แสดงว่ามันไม่มีการรั่วในระบบ เราก็ทำสุญญากาศได้สักประมาณยี่สิบนาที ทำสุญญากาศโดยใช้เครื่องนี้ นะเครื่อง vacuum ในการดูดในการอัด มันได้ทั้งได้ทั้งดูดได้ทั้งอัดตรงนี้ นะเราก็ทำการดูดดูดสุญญากาศภายในระบบ ไม่ให้มีฟองอากาศไม่ให้มีอากาศภายในให้มันเป็นสุญญากาศให้ได้หลังจากนั้นเราต้องทำการเติมเข้าไป เอาให้ชัวร์ว่ามันไม่รั่วจริงๆแล้วทำได้เพราะนั้นหลักการวันนี้คือตรวจสอบรู้แล้วว่ามันรั่ว โดยใช้แรงดัน มันรั่วแล้ว โอเคเนาะเมื่อมันรั่วแล้วทำยังไง ก็ ไปฟังเสียง เนาะฟังเสียงรู้แล้วว่ามันรั่วจริงก็ทำการปิดทุกอย่างแล้วก็ ปล่อย แรงดันออกให้หมดหลังจากนั้นเราไปทำการรื้อคอนโซลด้านในซึ่งการรื้อคอนโซลเป็นสิ่งที่ยากพอสมควร ของรถแต่ละรุ่น นะการรื้อคอนโซลมีความเสี่ยงสูงมากที่สุด เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะกิบล็อกสายไฟระบบไฟมันอยู่ในคอนโซลทั้งหมดเราต้อง ใช้ความชำนาญในการรื้อ ถ้าไม่มีความชำนาญในการรื้อไม่ได้ ไม่นั้นวันนี้เราต้องรื้อภายให้เสร็จภายใน เที่ยง ต้องเสร็จใช้เวลาสักประมาณสักสามสี่ห้าชั่วโมงน่าจะน่าจะโอเคไม่นั้นรถคันนี้ต้องเสร็จภายในก่อนบ่าย โอเคเนาะ ก็น่าจะประมาณนั้นตอนนี้สรุปได้แล้วว่ารั่วข้างใน ก็ทำการรื้อ โอเคนะครับอ้าวฝากไว้เพียงเท่านี้กับการตรวจสอบระบบแอร์นะแอร์รถยนต์ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ